หลาย ๆ คนเนี่ยนะที่ไม่กล้าเข้าร้านแบรนด์เนมหรือว่าไม่กล้าเข้าโชว์รูมรถ หรือว่าไม่กล้าไปแบบ test drive หรืออะไรก็แล้วแต่เพราะคิดว่าตัวเองอ่ะไม่คู่ควรมาก่อน vision board ของเป้อะมีรูปรถ บี เอ็ม Series แซด สี่ อยู่ใน vision board คุณเทมเขารู้เรื่องนี้ว่าใน vision board ผมมีรถ บี เอ็ม อะไรอย่างงี้ใช่ไหมวันหนึ่งผมก็ขับผ่านที่ Millennium Auto พระรามสี่เนี่ยบอกว่าเฮ้ยเลี้ยวเข้าไปดูเลย ผมแม่งไม่กล้า รู้ป่ะว่าทำไมผมถึงไม่กล้าเข้าไป เพราะตอนนั้นไม่มีตังค์เมียผมว่าไปเลยเลี้ยวเลยตอนนี้เลี้ยวเลยอะไรเงี้ยแล้วผมก็เลยเลี้ยวเข้าไปอะไรเงี้ยก็ตื่นเต้นตอนที่เอามือสัมผัสกับพวงมาลัยอ่ะเออมันก็แบบรู้สึกถึงแบบรถแม่งดีว่ะหลังจากวันนั้นแล้วเขากลับมาถามตัวเองก็ถามว่าเฮ้ยทำไมวะวันนั้นเราถึงไม่กล้าอะไรเงี้ยหนึ่งก็คือเรารู้สึกแล้วเราไม่คู่ควรกับสิ่งนั้นมันแพงเกินไปมันเป็นไปไม่ได้หรอกเรากลัวไปทำของเขาพัง แล้วก็ไม่มีตังค์จ่ายเขาก็เลยไม่กล้าไปนี่ปัญหาของคนที่ไม่กล้าเข้าไป หมายความว่าไงหมายความว่าแม้กระทั่งแค่จะเข้าไปอ่ะยังไม่กล้าเลยนั่นหมายความว่ามันไม่มีความเชื่อตั้งแต่ต้นอยู่แล้วว่าว่ามันจะหมดหนี้ไม่มีความเชื่อตั้งแต่ต้นแล้วว่าจะประสบความสำเร็จได้มากกว่านี้วันนั้นแบบผมได้เรียนรู้จากคุณเทมเลยคือไอ้เรื่องเป็นทำมีเนาะพอวันนั้นเนี่ยเข้าไปแล้วว่าเออแม่งเรายังไม่รู้สึกเป็นมันอะแล้วเราจะไปลงมือทำให้มันมีได้ยังไงวะ